จับตาให้ดี มีโอกาสมาไทย New MG EV Hatchback ราคาเป็นมิตร Great Wall อย่ากระพริบตา ก่อนฟังข่าวนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่ช่องผมด้วยนะครับ สิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญด้านยานยนต์ในประเทศอังกฤษและออสเตรเลีย รวมถึงเมืองไทย จับตามองว่าณเวลานี้ MG กำลังประสบความสำเร็จกับรถยนต์ที่ถูกพัฒนาขึ้นโดย SAIC มากกว่ายุคก่อน SAIC Takeover เสียอีก นั่นจึงทำให้หลายคนลุ้นว่าตัวสานต่อความสำเร็จของ MG3 มันจะเป็นอย่างไร เพราะ MG3 ขายดีมากในตลาดออสเตรเลีย ชนิดที่ว่าตลาดอื่นๆ คงงงเป็นแถว แต่จากการทำข่าวและรวบรวมข่าวเมื่อปี 2021 เราก็ได้ข้อสรุปดังกล่าวคือ MG ยังไม่ได้มีการประกาศนโยบายว่าจะเอาอย่างไรกับ MG3 โฉมใหม่ แต่ยืนยันกับสื่อหลักในอังกฤษและออสเตรเลียว่า จะมีการเปิดตัว MG EV ขนาดเล็ก ในอีกไม่นานนัก โดยรถ MG EV คันเล็กที่สุดนี้จะเป็นตัวถังแฮชแบ็กและยืนยันอีกว่า MG EV Hatchback คันนี้ไม่ได้มาแทน MG3 โดยตรง บางสื่อใบ้บอกว่าอาจจะเป็นขนาด compact ประมาณ Corolla Hatchback ที่ยาวประมาณ 4.2 เมตร หรือยาวเกือบเท่า City Hatchback ในประเทศไทย ล่าสุดเว็บไซต์ autohome.com.cn ได้ลงภาพแอบถ่าย New MG EV Hatchback คันใหม่ที่ทดสอบงานวิศวกรรมในประเทศจีน โดยจอดเคียงข้างอยู่กับ Roewe i5 EV รถคันนี้ดูแปลกตาอย่างหนึ่งคือ ขอบซุ้มล้อมีขนาดใหญ่โตมาก พร้อมกับขนาดล้อที่ต้องใหญ่โตตาม แต่ขนาดล้อก็ยังไม่โตพอที่จะทำให้เต็มซุ้มล้ออยู่ดีทำให้โปรไฟล์ด้านข้างตัวรถดูเพรียวบาง ขณะเดียวกันมิติความสูงก็ดันสูงพอกับ Roewe i5 EV ที่จอดข้างๆ ซึ่งสูงประมาณ 1.5 เมตรเศษ รูปทรงตัวถังของ MG EV Hatchback จะเน้นงานดีไซน์ภายนอก และยังคงรักษารูปลักษณ์ในการใช้งานในครอบครัวได้ ส่วนรายละเอียดงานวิศวกรรมไม่มีข้อมูลหลุดมาเลย แต่เมื่อดูจากภาพแอบถ่ายช่วงล่างก็มีความเป็นไปได้ว่า MG ตัวนี้จะมีการดัดแปลงจากรถน้ำมัน ไม่ใช่เป็น EV แพลตฟอร์ม 100% เพราะการใช้แพลตฟอร์มจากรถน้ำมันมาดัดแปลง จะช่วยเรื่องต้นทุนการพัฒนาไปได้มาก ข้อมูลตัวรถยังไม่มีเพิ่มเติม แต่เมื่อปรากฏเป็นรถทดสอบขนาดนี้มั่นใจได้เลยว่า ในปี 2022 คงจะได้เห็นกัน และน่าจะเป็นแคนดิเดตหนึ่งที่อาจจะต้องเตรียมเข้ามาไทย เพราะนโยบาย MG Thailand คือการรุกตลาดรถ EV เต็มตัวแล้ว และแน่นอนว่า Great Wall Thailand ต้องตั้งรับแน่นอน หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ